หนุ่มคนนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลกได้ยังไง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเคยเกือบถูก FBI จับตัวด้วย นี่คือเชนโคแพลนนักธุรกิจชาวอเมริกันวัย 27 ปี เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Polymarket เมื่อปี 2020 เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้ผู้คนมาคาดการณ์ทายผลเดิมพันแทบจะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก อีลอน มัสก์จะทวีตวันไหน ใครจะได้รางวัลออสการ์เป็นคนต่อไป หรือแม้แต่มีการทายผลว่าในปี 2025 นี้อเมริกาจะประกาศหรือไม่ว่ามีเอเลี่ยนอยู่จริงๆ ทำให้แพลตฟอร์ม Polymarket นี้ได้รับความนิยมอย่างสูง แต่ในปี 2024 ที่ผ่านมาบ้านพักของเชนเนี่ยถูก FBI บุกเข้ามาตรวจค้นและยึดโทรศัพท์มือถือไป เพราะในตอนนั้นเนี่ย Polymarket ก็ยังไม่ได้ถูกกฎหมายในอเมริกาซะทีเดียวนะครับ แต่สุดท้ายเชนก็ไม่ได้ถูกจับตัวไปนะครับ และ Polymarket เนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้เปิดบริการอีกครั้งในอเมริกาเมื่อปี 2025 นี้เองนะครับ และล่าสุดเนี่ย Polymarket ได้รับเงินลงทุนจาก Intercontinental Exchange บริษัทเจ้าของตลาดหลักทรัพย์อย่างนิวยอร์กเนี่ยถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ทำให้บริษัท Polymarket เนี่ยมีมูลค่าประเมินสูงถึง 9,000 ล้านดอลลาร์ทำให้ Forbes เนี่ยยกให้เชนโคแพลนเป็นมหาเศรษฐี self-made ที่มีทรัพย์สินเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์ในวัยเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้นครับ